ว้าวในที่สุดก็มาถึงที่ไม่เคยพบมาก่อนสักที เข้าเมืองมาใหม่ไหม มาโผล่ที่เมือง จะว่าไม่เคยเห็นก็ไม่เชิงแฮะ
ここはもう終点よ。
ที่นี่เป็นจุดสิ้นสุดแล้วล่ะเอาที่สิ้นสุดแล้วเหรอเอ๊ะไม่จริงน่า มันดูธรรมดามากกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ซะอีก
そうだな。
ใช่นี่มันก็แค่ถนนในเมืองธรรมดาธรรมดานี่เอง
ここってごく普通の街並み。私は夢に関する権能を持っているから、
ฉันมีพลังที่เกี่ยวข้องกับความฝันดังนั้นฉันจึงรู้ว่าใครกำลังฝันและใครคือผู้สร้างความฝัน
誰が夢を見ているのか、完全にこの無教を受け入れた者のみが
คงมีผู้ที่ คงมีแค่ผู้ที่ยอมรับความฝันนี้อย่างสมบูรณ์เท่านั้นแหละที่จะมาถึงที่นี่ได้
ここに来られるのでしょうね。ここ
ที่นี่มีคนเยอะมากเลย
人がたくさんいるけど、
แบบนี้พวกเราจะหาเจ้าของความฝันเจอได้ยังไงนะเนี่ย
どうやって夢の主を。大丈夫。
ไม่เป็นไร
私に方法があるわ。
ฉันมีวิธี ก็สแกนหาสิครับ โอเค ไอ้นี่ไม่น่าใช่ อันนี้ชากับแคน ไอ้นัสผมเดาว่าคนนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้สแกนไม่ได้อ่ะแคน
アニシャはいつも冷静だ。すごいな。
ไม่ใช่
彼は普通に夢を見ている。彼ではないわ。
シャディアは見る目があるな。
โอเคไอ้นัสไม่ใช่คนขายของไม่มีชื่อแปลว่าสแกนไม่ได้
彼女の言うことなら間違いないよね。
彼女でもないわね。
นั่นไง
夢が永遠に続くことを望まない人なんていないさ。
เอาแมน ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาแมน
彼は夢に入ってきて間もないから、
นี่ไงนักวิชาการ
彼も違うわね。
ใช่ มึงนี่เอง
植物に音楽を聴かせたら
ฉันก็ได้ยินมาว่าถ้าให้พืชฟังเพลงมันจะเติบโตได้ดีขึ้น
とてもよく育つって聞いたの。ちょうどあなたの演奏も
พอดีเลยฉันเองก็ไม่ได้ฟังนายเล่นพิณมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน
だいぶ聴いてないと思ってね。
最近忙しくてな。
หลายวันนี้ฉันยุ่งมากเลยนะขอโทษที
すまない。
ไปไหนวะ
おや、
เหมือนว่านักวิชาการวันนี้จะเสียแฟนไปนะโอ้ท่านเทพปรึกษา
送信様ではありませんか。
あ、送信様。
อ่ะสายยันเทพปรึกษาและผองเพื่อน
それにそちらの、私はここで花屋を営んでいるエミルです。
ฉันชื่อ เอมิล่าเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ที่นี่และนี่คือ
こちらは私の夫、モセイス。
โมเซอิสไม่โมเซซิสสามีของฉันเอง
何かご用でしょうか。
ไม่ทราบว่ามีอะไรช่วยเหลือหรือไม่
私のことは知っているでしょ。
นายรู้จักฉันดีอยู่แล้วเพราะงั้นไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำหรอก
演技をしなくても。それとも、
หรือว่านายอยากให้ฉันเรียกว่าเจ้าของความฝันดีล่ะ
あなたのことを夢の主と呼んだ方がいいかしら。
<laughs>
อย่างนี้นี่เอง
なるほど。
สมกับเป็นท่าเทพปรึกษา
さすが送信様だ。
จริงๆนารูโฮโด
悪いな、エミル。
ขอโทษนะเอมิล่าสงสัยงานวิจัยของฉันจะดึงดูดความสนใจของท่านเทพปรึกษาเข้ามานะ
俺の研究が送信様の注意を引いてしまっ。先に花屋に戻っててくれ。
เธอกลับไปที่ร้านดอกไม้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะช่วยตัดแต่งนะ
後で一緒に花の手入れ。
ええ、わかったわ。
ก็ได้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ทำไมมึงวิจัยอะไรเขาอีก นักวิชาการชอบสร้างปัญหาอย่างเลยนะที่จะเสแสร้งตบตาท่านเทพปรึกษาต่อหน้าเช่นนี้หรือว่าฉันคงไร้เดียงสาเกินไปสินะ
宗神様の前で小賢しい演技をしようとしていたなんて考えが甘かった。では、
เพื่อให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นฉันคงถามคำถามแรกแล้วกันนะ
私から先に聞こう。少なくとも、
ท่านคิดว่าตัวเองเข้าใจความฝันมากแค่ไหนเหรอ
その方が物分かりがいいことを示せるだろうしな。
この無教はアーカーシャによって作られ、
ความฝันนี้สร้างขึ้นโดยยืมพลังจากอาคาชาและมันมีพลังที่สร้างผู้ซึ่งลาลับโลกนี้ไปแล้ว
存在しない人を想像する力がある。そしてあなたは
ส่วนนายก็ค้นพบวิธีใหม่ๆ
全く異なる方法で
ซึ่งสามารถกลายเป็นเจ้าของความฝัน
永遠に目覚めることのない
ที่จะไม่มีวันตื่นตลอดกาล
夢の永遠に
ไม่มีวันตื่นตลอดกาลเหรอ
目覚めない？
<laughs>
น่าประทับใจจริงๆตอนได้เป็น
さすがだ。知恵の化身を前にしていることを
สมแล้วที่ฉันกำลังเผชิญหน้ากับร่างอวตารแห่งปัญญา
つくづく実感する。どうやってそこまで推理したのか聞いても。
ท่านช่วยบอกหน่อยไหมว่า คิดมาถึงข้อสรุปนี้ได้อย่างไรกัน
その代わりとして、
เพื่อเป็นการตอบแทนจะตอบคำถามที่ท่านอยากรู้ที่สุดให้ด้วยเหมือนกัน
私もあなたが最も気になっている質問に答えよう。
簡単なことよ。
ง่ายมาก ฉันเพราะว่านอกจากนายแล้วในมิติแห่งนี้ก็มีแค่คนจริงๆที่กำลังฝันและคนที่กำลังจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้น
この空間にはあなたを除いて、すべて夢を見る現実の人間か、想像された偽りの人しかいない。あなたはこの夢の中で
และถึงแม้ว่านายจะอยู่ที่นี่และดูไม่แตกต่างจากคนอื่นเลยแต่ฉันไม่สามารถสัมผัสถึงความฝันของนายได้เลย
他の人と同じように見えるけれど、私にはあなたの夢を感じ、元から目が覚めている人を起こすことはできないでしょ。
แล้ วจะให้ฉันปลุกคนที่ตื่นอยู่แล้วได้ยังไงกันล่ะ
なるほど。
น่ารู้โฮโดน่าจริงๆอะ อย่างนี้นี่เอง น่าสนใจนี่
目が覚めている状態で
เมื่อกลายเป็นเจ้าของความฝัน
夢の主となれば、
ในสภาวะที่ตื่นเต็มที่
この世界はあなたの目覚めによって崩れることも、理論上、
โลกใบนี้ก็ไม่มีทางแตกสลายเพียงเพราะนายตื่นขึ้น อีกทั้งตามทฤษฎีแล้ว
あなたはここの絶対的支配権を手にしたことになる。
นายสามารถควบคุมที่นี่อย่างสมบูรณ์แบบด้วย ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ถือว่าเหมาะสมที่สุด
どのような角度から見て残っている問題は、
แต่ปัญหาก็คือนายทำได้อย่างไรกัน
あなたがどうやっ
答えは目の前にある。
ก็ตอนอยู่ตรงหน้าแล้วไม่ใช่เหรอท่านเทพปรึกษา
宗神様。
พอฉันอุทิศความจริงของฉันให้กับความฝันนี้ยังไงล่ะ
私は私の現実をすべて、アーカーシャがまだ運行していた頃、
ฉันส่งต่อจิตสำนึกทั้งหมดของฉันไปที่อาคาชาตั้งแต่ตอนที่มันยังทำงานอยู่
私は自分の意識をすべてアーカーシャにアップロードした。
จิตสำนึกทั้งหมดล่ะ
実は、
หมายจริงสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากอุบัติเหตุจุดประสงค์เดิมของฉันไม่ใช่อาคาชาหรือความฝันร่วมกันหรอก
これはある事故のせいでね。本来の目的は、決してアーカーシ
すべてをつなげる手がかりでもある、
จุดประสงค์เดิมของนายคือการเชื่อมโยงเบาะแสทั้งหมดเข้าด้วยกัน
本物のような人の方だ。
และสร้างคนที่ให้ความรู้สึกสมจริงขึ้นสินะ
そうだ。
นั่นสินะ
人間はあまりにも複雑であるため、
ใช่แล้วล่ะ มนุษย์เรานั้นซับซ้อนมากนอกจากการหยิบยืมพลังของอาคาชาแล้ว
アーカーシャの強大な知能を利用する以外に、
ฉันก็คิดไม่ออกจริงๆว่าจะใช้วิธีการไหนมาทำให้มันเป็นจริงได้
それを実現する他の方法は、アーカーシャの規模は、
แต่อาคาชายิ่งใหญ่มาก
仮に私が少しだけ利用しても、
ต่อให้แอบใช้พลังงานของมันไปเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก
誰も気づかないほど大きなもの。
มันเป็นพลังงานเพียงเล็กน้อยนี่
そしてその少しだけの知能が、私にとっては使い切れないほど膨大なもの。
นี่เกินพอในพลังงานเพียงเล็กน้อยนี้ก็เกินพอสำหรับจุดประสงค์ของฉันแล้วล่ะ
たとえしらみつぶしのような方法を使っても、
แม้ใช้วิธีหยาบๆแต่ฉันก็สามารถสร้างคนที่มีบุคลิกสมจริงได้
リアルな人格を作り、私は、
ฉันตั้งชื่อผลงาน
その一つ目の作品をエミルと名付けた。
ชิ้นแรกว่าเอมิรา ใช้เมียตัวเองเป็นผลงานเนี่ยนะ มันคือผู้หญิงคนเมื่อกี้น่ะเหรอ
私は彼女と同じ日に教令院に入った。
ฉันและเธอเข้าเรียนสถาบันในวันเดียวกัน และนับตั้งแต่ตอนลงทะเบียนเข้าเรียน
入学の手続きから数えて、
ฉันก็พบเธอถึง6 ครั้งภายในวันเดียวกัน
一日に6 回もそんな単純な理由から、
แต่ผลง่ายๆก็แค่นี้แหละ ต่อมาพวกเราตกหลุมรักกันเราศึกษาด้วยกัน
私たちは恋に落ちたんだ。
วิจัยด้วยกัน ก้าวหน้าไปด้วยกัน
共に学習、全く同じ歩調で歩んでいた私たちは、
เราเข้ากันได้ดีมากฉันรู้สึกว่าหัวใจของเราเชื่อมต่อกันเพียงแต่ร่างกายของเราแยกจากกัน
体は別々でも、心は、しかし、
และโรคอีเลซ่าก็พรากชีวิตเธอไป
彼女は命を落とした。
ว่าแล้วเชียว
マリン病によってな。
ครูก็เลยรวบรวมคนที่คล้ายกับคุณไว้
エミルの人格をより完全なものにするためには、
เพราะฉันต้องการตัวอย่าง ไว้ซ้อมมือที่มากขึ้นเพื่อปรับแต่งบุคลิกภาพของเอมิล่าให้ดียิ่งขึ้น
さらなる学習サンプルが必要なのだ。私はアーカー社のデータベースから
ฉันพบข้อมูลของพวกเขามาจากอาคาชา
彼らのデータを探し出し、
และฉันได้ใช้ข้ออ้างในการทดสอบความผิดปกติทางจิตใจเพื่อฝังอุปกรณ์ส่งสัญญาณไว้ในร่างกายของพวกเขา
心理的な病気の検査を理由に彼らの体内に収集装置を残した。それにより彼らをネットワークにつなぎ、
แบบนี้ฉันก็สามารถเชื่อมโยง
エミルに彼らの思いを感じさせることを可能にさせた。
พวกเขาเป็นเครือข่ายและทำให้เอมิล่ารับรู้ถึงความคิดของคนอื่นๆจนเธอค่อยๆเติบโตและกลายเป็นคนอ่อนโยน
エミルはそれにより成長し、研究に全力を注ぎ、
เพื่อที่ อุทิศตนอย่างเต็มที่และเพิ่มประสิทธิภาพของการวิจัย
効率を上げるために、私は意識をアーカーシャへとアップロードし、
ฉั นยังส่งจิตสำนึกของฉันไปที่อากาชาและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย
ネットワークの一部となる。
つまり正確に言うと、
ดังนั้น ถ้าจะให้พูดก็ถูกก็คือ
あなたは目覚めないのではなく、
ใช่ว่านายจะไม่ตื่นขึ้นอีกต่อไปแต่เป็นนายตื่นขึ้นไม่ได้ต่างหากสินะ
目覚めることができないのね。
ああ、アーカーシャが何の前触れもなく停止されたことによって、
ใช่แล้วล่ะ เพราะอากาชาถูกปิดอย่างกระทันหันทำให้ฉันสูญเสียพลังงาน
私は全ての知能を失い、
จนาน่า ทั้งหมดไปและถูกขังในเครือข่ายที่ตัวเองสร้างขึ้น
自らが建てたネットワークに囚われた。最初は慌てたが、
ตอนแรกฉันก็ตกใจเหมือนกันแต่หลังที่จากสถานการณ์
状況を整理した後、知能の源を切り替えれば、
จัดการสถานการณ์ได้แล้ว
この世界を再起動できると分かったんだ。
ฉันก็เริ่ม คิดได้ว่าตราบใดที่ฉันสามารถหาแหล่งพลังงานของจนาน่ามาทดแทนได้ฉันก็สามารถเริ่มต้นโลกใบนี้ใหม่ได้
つまり、
หมายความว่าทุกคนในเครือข่ายกำลังมอบพลังงานจนาน่าให้กับคุณงั้นเหรอ
ネットワークにいる人は、みんなお前に知能を与えてるってこと。
これが事の詳細だ。
นี่แหละคือเหตุผล
私は自分が悪いことをしているとは思っていない。
นี่คือเหตุและผลของเรื่องราวนี้ ฉันว่าฉันไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีเลยนะฉันแค่ช่วยพวกเขาและตัวเองเท่านั้นแหละ
ただ彼ら自分を救っているだけ。彼らに良き夢を与え、
ฉันมอบความฝันที่สวยงามแก่พวกเขาและในทางกลับกัน
その代わりとして彼らから知能を提供してもらい、
ฉันก็เก็บเกี่ยวพลังงานจนาน่าของพวกเขาไว้เป็นเชื้อเพลิงในความฝัน
無境の燃料にしている。彼らは目を覚まそうとすれば、
พวกเขาสามารถตื่นได้ทุกเมื่อเมื่อต้องการแต่ยังไงทุกคนก็ต้องนอนหลับกันทั้งนั้น
いつでも覚めることができる。しかし、人は元から眠りが必要だ。
และทำไมถึงจะมีความฝันที่สวยงามตลอดไปไม่ได้ล่ะ
どう？
私もそう思うわ。
ฉันเห็นด้วย
ここは
ที่นี่ก็เหมือนกับบ้านที่พวกเราพยายามสร้างมันขึ้นมาอย่างยากลำบาก
私たちがやっとのことで作った家な。
うん、その通りだ。
ใช่แล้วเขาพูดถูกพวกเรายังดีที่อยู่ที่นี่เอง
俺たちは自分でここに残る。
よくわかりませんが、
ฉันไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ฉันแค่อยากจะอยู่กับพวกเขาอีกสักหน่อย
私は二人ともっと一緒にいたい。
ฉันไม่อยากเห็นพวกเขาต้องเสียใจนะ
二人が
ありがとう、メイナ。
ขอบคุณนะแต่อย่างที่เห็นปรึกษาหวังว่าท่านจะเข้าใจพวกเรานะ
宗神様、どうか私たちを理解してほしい。
ไอชีพหายโดนลุม
みんな、
ทุกคน
そう慌てなくても大丈夫だ。
ไม่ต้องล้อมวงเข้ามาหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
宗神様は民を理解し、
ท่านได้ปรึกษาผู้มีเหตุและผลรักประชาชนทุกคน
愛している。我々の自由を妨げたりしないだ。
ท่านไม่ก้าวก่ายในเสรีภาพของเราหรอก
おい、卑怯だよ。
ตอนนี้ไร้กาจชะมัดเลย เขาไม่ใช่คนที่จะสร้างขึ้น เพื่อ โน้มน้าวคนจริงๆเหนือว่าคำถามสุดท้ายของฉันจะไม่ต้องการให้นายมาตอบแล้วล่ะ
どうやら私の最後の質問も、あなたに答えてもらう必要、すべての秘密を教えてくれたのは、
นายยินดีที่จะบอกความลับทุกอย่างกับฉันเพราะว่านายไม่มีอะไรที่ต้องกลัวสินะ
それについて恐れがなぜなら、
แต่เพราะตราบใดที่สามารถใช้ประชาชนเป็นอาวุธต่อต้านเทพของพวกเขา
神を武器にして彼らの神に突きつければ、神はなすすべがなくなるもの。
เช่นนั้นเทพก็คงไม่อาจทำสิ่งใดได้
彼らはただ大切な人とずっと一緒にいたいだけ。
พวกเขาแค่อยากอยู่กับคนสำคัญของตัวเองฉันมอบโอกาสพวกนี้ให้พวกเขา
私はそのチャンスを与えているに過ぎない。
มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่นะ
愛する人と別れたくない。
พวกเขาแค่ไม่อยากแยกจากคนรักและเพื่อนฝูงชั่วนิดนิรันดร์
親友と再会したい。これの何がいけないという。あなたが人間をもっと理解するか、
แล้วมันยังไงกันเหรอ หากท่านเข้าใจมนุษย์และเข้าใจความเจ็บปวดของการพลัดพรากแล้วก็ท่านคงไม่ไร้ความเมตตากับพวกเราอย่างนี้หรอก
もしくはあなたも苦しい別れを経験していれば、これほど人の心がわからないことはなかっただろう。
ก็จริง เธอไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย
その才能と覚悟を正しいことに使っていれば、
หากนายใช้พรสวรรค์และความมุ่งมั่นอย่างถูกวิธี นายควรจะกลายเป็นนักปราชญ์รุ่นใหม่ได้เลยล่ะ
新たな世代の残念なことに、
แต่น่าเสียดาย นายได้ละเมิดหนึ่งในบาปประหารทั้ง6 ประการของทางสถาบัน
あなたの恐れを知らずに王妃を発言するほどの傲慢は、
นั่นคือ การกระทำ สิ่งต้องห้ามโดยไร้ใจหวั่นเกรง
教令院の六罪の一つを、あなたは人間の感情と冷徹な知能を等しいものとし、
นายเห็นความรู้สึกของผู้คนเป็นพลังงานจนาหน้าอันเย็นชา และภาพความเจ็บปวดที่พวกเขาสมควรต้องเผชิญไป
彼らが直面すべきだった痛みを彼らが沈溺するよう誘導し、
นายหลอกล่อพวกเขาให้จมดิ่งกับความฝัน และยังไม่รู้ตัวที่จะจำสำนึกต่อ
そしてその悪行に全くの自覚がない。
การกระทำผิดบาปทั้งหมดทั้งปวงนี้อีก
痛み？
ความเจ็บปวด
誘導？
หลอกล่อ
そんなもの、
มันไม่เคยมีสิ่งพวกนี้ตั้งแต่แรกที่ฉันเริ่มสร้างที่นี่ขึ้นมาแล้วล่ะ
ここが創造された時から存在しない。
いいえ、存在するわ。
เธออยู่ตรงนี้นี่ไง
アイルマンの娘、
ลูกสาวของไอแมน หรือก็คือ
ヘイデルよ。
เฮดา
え？
เอ๊ะ ลูกสาวของฉันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
娘がどうしたんです？
この無教は、
ความฝันนี้อาศัยเครือข่ายที่กำหนดไว้ผู้อย่างก็คือ
規定のネットワークを頼りにしている。言い換えれば、
เฉพาะผู้ที่มีอุปกรณ์ฝังในร่างกายเท่านั้นที่สามารถเข้าและออกจากที่นี่ได้
体内に装置を植え込まれた人のみ、ここに入る。あなたの体験したことを詳しく思い返してみて。
ลองคิดถึงสิ่งที่คุณได้ประสบมาดู ดีๆเถอะ
私は
ฉันแอบพาเฮดากลับเข้าไปที่เนินเขาเมนา
ヘイデルを連れてこっそり丘に戻り、
ที่เมนากำลังรอฉันอยู่และเฮดาก็ได้พบกับแม่ของเขา
そこにはメイナーが待っていて、ヘイデルも母親に会えて。
ไอเด็กนี่เข้ามาได้ไง
はあ、ヘイデルは。
เฮดา ไม่ใช่เฮดาอย่างนั้นเหรอ
ええ。
ใช่ เพราะเธอไม่สามารถเข้าไปยังห้วงความฝันนี้พร้อมกับคุณได้อย่างไรล่ะ
彼女はあなたと同時に無教に入ることは、あなたが夢に入った瞬間、
ตอนนี้ที่คุณเข้าสู่ห้วงแห่งความฝัน
無教はヘーデルを想像し、
ห้วงความฝันก็จะสร้างเฮดาขึ้นมา
娘を母親に会わせるというあなたの願いを実現した。
เพื่อเติมเต็มความปรารถนาที่คุณต้องการให้แม่ลูกได้เจอกัน
それで、
แล้วเฮดาตัวจริงอยู่ที่ไหนกันล่ะ
本物のヘイデルは、
まだ丘に取り残されて。
เธอยังอยู่ที่เนินเขา
そう。
ใช่ เธอคงตกใจมากแน่ที่เห็นพ่อตัวเองสลบหรือเริ่มพูดจาเลอะเลือน
父親が急に気を失い、しかも、
แถมตรงนั้นยังมี monster เพ่นพ่านไปทั่วอันตรายมากนะ
そこには魔物も出没する。とても。
ヘイデルはまだそこにいる。
เฮดายังอยู่ที่นั่น ใครอย่างนั้น
だったら。
パパ、何
พ่อพูดอะไรน่ะหนูไม่เข้าใจเลย
言ってるの？
すぐに目を覚まさなければ。
ฉันต้องรีบตื่นขึ้นฉันทิ้งให้เธออยู่ที่นั่นคนเดียวไม่ได้
ヘイデルを一人き。
みんな
เดี๋ยวทุกคนจะนึกอะไรออกแล้วสินะ
何かを思い出したようね。自分を守るため、
โดยสัญชาตญาณที่ปกป้องตนเองผู้คนจึงพยายามหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและโอบกอดความสุขสบายเอาไว้
人は苦痛から離れ、安らぎを抱こうとする。
ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่ก็เป็นหนึ่งในจุดอ่อนด้วยเช่นกัน
それは人間の本能であり、弱点の人だったら、
แต่ทำไมถึงยังมีผู้คนมากมายดิ้นรนเพื่อก้าวไปข้างหน้าทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเส้นทางข้างหน้านั้นอันตรายเจ็บปวดมากแค่ไหนกันล่ะ
なぜそれでも多くの人が危険を承知で前へと進み、苦痛を承知です。人は
ดังนั้นเป็นเพราะมนุษย์ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองยังไงล่ะ
自分だけのために生きているのではないからよ。彼らには家族が、
พวกเขามีครอบครัว มีคนรักมีเพื่อนฝูง
愛する者が、
มีบ้าน
友が、
มีความฝันที่ยังไม่เป็นจริง
家が。しかし、
แต่นายกลับแสดงให้พวกเขาเห็นถึงสิ่งที่สบายและพักผ่อนคลายและผ่อนคลายที่สุดเท่านั้น
あなたは最も安楽なものだけを彼らに見せ、見えない苦痛の上にあなたの無教を築き上げた。
โลกความฝันของนายถูกสร้างขึ้นบนความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น
そんなの、
นั่นก็แค่การหลอกลวง
巧妙な詐欺に過ぎないわ。
ที่แสนแยบยลอย่างหนึ่งก็เท่านั้นแหละ
確かに夢の中に長いこといるな。
ดูเหมือนเราจะอยู่ในความฝันนี้มานานเกินไปแล้วจริงๆนะ
やるべきことが
ฉันจะมีเรื่องต้อง
まだたくさん残ってる。
ยังมีอีกเรื่องตั้งมากมายที่ยังสะสางไม่เสร็จ
神が不完全な世界を救い、
ฉันไม่นึกเลยว่าเทพจะเข้าใจมนุษย์ซะอีก
無数の生離死別を生み出したのは人を理解していないからだと思っていたが、
ถึงได้สร้างโลกที่แตกสลายจนทำให้เกิดการจากลาและความตายนับไม่ถ้วน
まさか
นึกไม่ถึงเลยว่าถ้าจะหาคำตอบได้
あなたが答えを見出すことができるとは。
แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มันไม่มีเวลานี่ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
しかし残念な、目を覚ましたければ
ถ้าอยากตื่นก็ตื่นได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ
一時的にそうすればいい。
ฉันก็แค่อยากอยู่กับเอมิล่าตามลำพังอยู่พอดีเลย
ちょうど私もエミルと少し二人だけになりたかったからな。
ไอ้ที่นี่มันทำผิดแล้วไม่รู้สึกผิดนี่หว่า
この夢が存在する限り
ตราบใดที่ความฝันนี้ยังอยู่
全員戻っ。
พวกคุณก็จะกลับมาอีกแน่นอน
人はあなたが思うほど強くはないし、
พวกคนไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ท่านคิดหรอก ต่อให้ท่านเป็นเทพ
あなたが神だからといって何にでも従うわけではない。
พวกเขาก็ไม่ยอมฟังท่านหรอก
そろそろ
แต่เวลาล้างข้อมูลส่วนเกินและสิ่งรบกวนแล้วล่ะ
余計なデータとノイズを片付けなくてはな。
มากันเป็นกองทัพเลย ทางนั้นก็
全員すぐにここから離れて
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
安全な場所へ行って。
แล้วก็แปลงบังใคร
私こそがこの無境の支配者。無数の魔物を創造するなど造作もない。安心するな。傷を負う前に目が覚めるだろう。
ขอสับหน่อยนะจ๊ะ สับ พามก็พามไป กูไม่สน
誰かが傷つくのを見るのが好きではない。だから、おとなしくしてもらおう。
ทำไมล่ะอันติ ทางนั้นขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะครับ
逃げ場はないぞ。
ออโต้ จิ้มไป เรียบร้อย
うまくいったと思うなよ。これは私の夢だぞ。私が隠れようものなら、たとえ神でも見つけられない。人々が幸福を渇望する限り、彼らはここへ戻り、この楽園を再建するのだ。 <laughs>
逃げるな。何が起こったんだ。幻想が突如崩れ、制御できなくなったのね。
まずい。エミル。エミル。エミル。大丈夫か、エミル。
頭が。
やめろ。頼む。やめてくれ。
โอเค สู้กันมิล่า
岩山
そこから離れて。
ถ่ายรูป อันติ
私の花を壊さないで。
どうしよう。どこに行ったの？は行っちゃったわ。はもういらない。私は誰？エミルじゃない。やっと終わったぜ。
ในที่สุดก็จบสักที แต่เอฟเฟกต์ยังอยู่เลย
さっきは何が起こったんだ？
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
彼はまだ
เขายังไม่ชำนาญด้านการใช้เทคโนโลยีของอาคาชา
アーカーシャ技術に対する掌握が完全なわけじゃない。
อีกทั้งการสร้าง monster ต้องใช้พลังงานจา
魔物の創造に大量の知能を使い、
นาน่าเป็นปริมาณมากระบบจึงเสียการควบคุมนะ
そして
ทุกคนที่เขาสร้างก็กลายเป็น monster กันหมด
創造された人までもが魔物となった。
แม้แต่เอมิล่าเองก็ด้วย
もちろん、たとえ夢だとしても
โหดร้ายเหลือเกิน ถึงแม้จะเป็นแค่ความฝันก็เถอะ
残酷すぎる。オイラから見ても怖いって思ったほどだし、
ขนาดไพมอนยังตกใจแทบแย่เนี่ย นับภาษาอะไรกับพวกเขา มันเหมือนฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดเลย
あいつらは余計。でも幸い、
แต่ข่าวดีก็คือ
混乱はすでに収まったようね。
ดูเหมือนว่าความโกลาหลจะสงบลงแล้วนะ
あとはここの人を目覚めさせ、
ต่อไปก็ต้องทำให้คนที่อยู่ที่นี่ตื่นขึ้นและกลับมาสู่ความเป็นจริง
現実に戻らせるだけよ。
エミル。
เอมิล่า
私のエミル。
เอมิล่าของฉัน หายหมดแล้ว
すべてがなくなった。
สุดท้าย
すべてが夢に終わる。
มันก็เป็นแค่เพียงแค่ความฝัน
運命には抗えない。
การฉันฝืนโชคชะตาไม่ได้
知識には頼れない。
และไม่อาจพึ่งพาความรู้ความสามารถใครได้เลย
この世界。
โลกนี้ช่างโหดร้ายเกินไปแล้ว
まだ私たちのせいだと思っているの？
ยังคิดว่าเป็นความผิดของพวกเราอีกไหมล่ะ
そんなのはもう重要ではない。
มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วล่ะ
無境の運行を維持する知能も
พลังงานจานาที่ใช้ในการรักษาความฝัน
全て魔物になった以上、
นี้ได้กลายเป็น monster ไปหมดแล้ว
ここはもうじき崩壊し、
ที่นี่พังทลายลงในที่นี่จะพังทลายลงในอีกไม่ช้า
私の意識も消えるだろ
จิตสำนึกของฉันก็จะมาลายหายไปเช่นกัน
う。エミルと一緒に行かせてくれ。
ให้ฉันจากไปพร้อมกับมิล่าเถอะ
たとえ灰になろうとも、
ต่อให้ต้องสูญสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ก็ยังดีกว่าต้องตื่นอีกครั้ง
私は目を覚ましたくない。
ショックを受けすぎて
ดูเหมือนว่าเขาจะสะเทือนใจหนักซะจนหมดอะไรตายอยากแล้วแฮะ
絶望してるみたいだ。
ถึงจะอยากบอกว่าเขาสมควรแล้วนะ
エミルが魔物になった瞬間を見た彼には、
ฉันว่าวินาทีที่เห็นเอมิล่ากลาย monster
もう十分と言えるほど精神的な罰を虚無について深く理解した後は、
นั่นคงเป็นการลงโทษจิตสำนึกของเขาเกินพอแล้วล่ะ เราจะเข้าใจความว่างเปล่าของถ่องแท้แล้ว ก็ถึงเวลาทบทวนความหมายของการดำรงอยู่อีกครั้งแล้วล่ะ
そろそろ存在の意義を振り返る場。
存在？
การดำรงอยู่งั้นเหรอ
私は彼らとは違う。
ฉันไม่เหมือนพวกเขาหรอกนะ ฉันหลงเหลือเพียงจิตสำนึกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ
とっくに意識しか残っていないんだ。
私のアーカーシャに対する理解によれば、
ด้วยความรู้สึกที่ฉันมีต่ออากาชา
あなたの意識をここから抽出し、
ฉันมีเพียงที่จะดึงจิตสำนึกของนายออกจากที่นี่และใส่ไว้ในผลึกแห่งความรู้
知識の容器に入れることは可能よ。教令院は今もあなたの体を保管しているはずだから、
ตอนนี้สถาบันน่าจะยังเก็บร่างของนายไว้อยู่ เดี๋ยวนายจะยังสามารถตื่นขึ้นมาได้ในอีกไม่ช้า
すぐに目を覚ますことができる。
必要ない。
ไม่จำเป็น ให้ฉันหายไปแบบนี้เถอะความจริงที่
このまま消えさせてくれ。もはや現実に
ว่าไม่มีค่าอะไรสำหรับฉันแล้ว
価値なんて。
これは同情なんかじゃないわ。
นี่ไม่ใช่ความเมตตาเลยหรอกนะ ฉันคงปล่อยให้นายหนีจากการลงโทษของกฎหมายด้วยการหายตัวไปไม่ได้หรอกนะ
あなたがこのまま消えて、法による罰から逃れ、これからの人生は、
ชีวิตหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะ
あなた自身がどんな
ว่าจะดำรงอยู่ต่อไปยังไง
形で存在する。さて、
เอาล่ะนักเดินทาง ไพมอน
旅人にパイモン。
พวกเราควรกลับกันได้แล้วล่ะ
私たちもこの件に対して、
ในที่สุดก็ยุติทุกสิ่งได้แล้วล่ะ
すべての
ดาวอะไรวะ เมื่อกี้ดาวอะไร
どうかしたのか？
เป็นอะไรไปเหรอ
何でもないわ。
ไม่มีอะไร พวกเราไปบอกคนที่อยู่ที่นี่ให้รวมตัวกันที่ช่วง
ここの人たちに、目を覚ましたらMoment of Dream の会場に集合するよう伝え。
เวลาแห่งห้วงฝัน ทันทีที่ตื่นขึ้นเถอะ
よかった。
ดีจังเลย
あなた方もお目覚めになったんですね。
ในสุดพวกเธอก็ฟื้นขึ้นมากันแล้ว
皆さん次々と目を覚まし、
ทุกคนทยอยฟื้นกันขึ้นมาแล้วล่ะในเมืองก็มีข่าวดีอย่างต่อเนื่อง
街は良い知らせで溢れています。どうやら
หรือว่าเรื่องจะคลี่คลายไปอย่างราบรื่นแล้วนะ
この件も無事解決したようです。
ええ、結構大変だったけど、
แม้จะเจออุปสรรคไปบ้างก็เถอะ
後で大勢の人が来るはずだから、
เดี๋ยวน่าจะมีคนมารวมตัวกันเยอะมากๆ
会場の秩序維持をお願いできるかしら。
ฝากคุณช่วยจัดระเบียบหน้างานด้วยนะ
私は彼女たちと一度、教練院に行ってくるわ。
ฉันกับพวกเขา จะไปสถาบันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบกลับมา
すぐに戻るから。少し。
送信様、
ท่านเทพปรึกษานี่นะ
どうなさいましたか？
ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ชื่อซิด
学籍情報を調べたいの。
ชื่ออย่างผู้ชาย ฉันอยากจะเช็คทะเบียนดูหน่อยว่า
キシャレワー学院の学者で、昏睡状態になっている人はいないかしら。
มีนักวิชาการคณะ คาชาเควา คนหนึ่งที่อยู่ในตอนนี้ยังอยู่สภาพหมดสติอยู่หรือเปล่า
かしこまりました。
ได้เลยโปรดรอสักครู่ค่ะ
少々お待ちください。お待たせいたしました、送信様。
ขอโทษที่ให้รอนานท่านได้ปรึกษา มีนักวิชาการที่ไม่ได้สติเนื่องจากใช้งานอาคาชาอย่างผิดๆอยู่คนหนึ่ง
確かにそのような学者が一人おります。
เขาชื่อว่าเบนูนิ
名前はベノニ。アーカーシャの違反現在に至るまで
จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้สติ
意識は回復しておらず、
และยังคงอยู่ในการดูแลรักษาของ
今もなおビマリスタンで治療を受けています。
ทางบีมาสแตนเหรอ
え、モセイスって名前じゃなかったのか？
เอ๊ะ เขาชื่อโมเสซิสไม่ใช่เหรอ
正体を隠すためだったのでしょう。
เขาคงไม่อยากถูกใครจำได้ และไม่ยอมให้โดนคนรบกวนละมั้ง
誰にも邪魔されたくなかったの。ここに保存してある知識を
ช่วยนำความรู้ที่เก็บไว้ใน
マハマトラに渡してくれるかしら。
นี้ไปมอบให้เจ้าที่มาตรา แล้วก็ให้เขาใส่เข้าไปในสมองของเบนูนิด้วยล่ะ
これをベノニの脳へ導入するよう頼んで。
かしこまりました。
ได้ แต่เพื่อความปลอดภัยแล้ว
ただ、安全性の考慮から
ฉันต้องขอสอบถามเหตุผลด้วย
理由について。
簡単なことよ。
เหตุผลนั้นง่ายมากเพราะนี่ในนี้คือจิตสำนึกของเขา
この中にあるのは彼の意識。
ก่อนนี้ถูกขังไว้ในความฝันแห่งหนึ่งนะ
以前まで、ある彼は無教の中で、
เขาได้ทำเรื่องที่กระทบต่อความปลอดภัยของ
sumeru の治安に影響が出るようなことをした。
sumeru ในความฝันหลังจากเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว ฉันจะอธิบายรายละเอียดให้เจ้าที่มหามาตาฟังเอง
彼が目を覚ました後。
かしこまりました。
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
すぐに取り掛かります。
เดี๋ยวจะไปจัดการตอนนี้เลย ขอบคุณนะท่านเทพปรึกษา
ありがとうございます、送信様。
ううん。
ไม่เป็นไรหรอก
礼はいらないわ。 Moment of Dream に人が集まっているでしょうし、
คนของฝั่งช่วง เวลาแห่งห้วงฝันก็ได้รวมตัวกันแล้วหรือมั้ง
そろそろ戻りましょう。
เรากลับไปกันเถอะ
オイラたちは静かに聞いてればいいんだよな。nahida、
เราเป็นผู้ช่วยเงียบๆก็พอแล้วมั้ง ไม่รู้ว่า nahida จะพูดอะไรฮะ
何を言うんだろうな。先ほど目を覚ました人たち、
สวัสดีผู้คนที่เพิ่งตื่น
こんなあなたたちの心地よい夢の邪魔をしてしまって、
มาทุกท่าน ฉันต้องขออภัยที่รบกวนความฝันหวานของพวกคุณทุกคน แล้วก็ต้องขอโทษสำหรับการจัดการสิ่ง
本当に申し訳ないと思っているわ。
ในห้วงฝันที่ออกจะเย็นชาเกินไปหน่อยด้วย
無教には
ความฝันนี้มีพลังอัศจรรย์มาก
とても不思議な力がある。
สำหรับคนที่มีจิตใจแน่วแน่ มันสามารถ
強い心を持つ人に対しては、
ให้ขวัญกำลังใจและติดปีกให้กับอุดมการณ์ได้เลย
心を奮い立たす。でも同時に、
แต่ไม่ว่าจะฉวยโอกาสเข้าไปในบิดเบือนการรับรู้ของมนุษย์และกลับผิดให้เป็นถูก
その状況を利用して認識を混乱させ、
ทุกคนโชคร้ายที่ตกเป็นเหยื่อของมัน
是正をひっくり返すこともある。前にも言ったように、
เหมือนอย่างที่ฉันได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้
私もまだまだ学習途中で、
ฉันยังคงต้องเรียนรู้อยู่ตลอด จึงไม่กล้าพูดว่าเข้าใจถึงความเจ็บปวดของการจากลาได้เหมือนพวกคุณ
離別の苦しみを共感できると言えるほどではない。でも、
แต่เมื่อมองดูรอบๆแล้วก็ทำให้รู้ว่าคนที่มีประสบการณ์ใกล้เคียงกันมีไม่น้อยเช่นเดียวกัน
ここに同じような経験をした人が少なくないことは、周囲を見ればわかるわ。あなたたちここに集まり、
ทุกคนควรภาคภูมิใจที่สามารถมารวมตัวกันที่นี่ได้
共に未来を向いていること。
และมองไปสู่อนาคตร่วมกัน
誇りに思ってちょうだい。生命という道はとても長く、
เส้นทางชีวิตอัน ยาวไกลมาก
その終点を見透かすことは難しい。
จึงยากที่จะมองเห็นปลายทาง ดังนั้นเราอาจจะเกิดคำถามขึ้นมามากมาย
その生きている意味は何？
ฉันมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร เป้าหมายของฉันคืออะไร
目標は何？
ทำไมฉันต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลาด้วย
どうして苦痛？確かに。
แน่นอน การหยุดก้าวต่อยอมแพ้ที่จะครุ่นคิดและเวียนวน
足を止め、考えることを放棄し、
ทำแต่สิ่งเดิมๆ
慣れ親しんだやり方を繰り返すことは、
ที่คุ้นเคยนั้น ล้วนเป็นทางเลือกที่สบายที่สุด
でも、
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่เกิด
もしもそのような考えが頭に浮かんだら、
ความคิดแบบนี้ขึ้น ก็จงมองดูผู้คนและสิ่งที่อยู่ข้างกายตัวเองเถอะ
身の回りの人と物事に一日中頑張って働く人がいるのは、
บางคนขยันทำงานทั้งวันเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวได้ทานอาหารร้อนๆตอนกลางคืน
家族に温かい晩ご飯を食べさ、世を渡り歩く人もいるのは、
บางคนเดินไปทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
平和と順が共感できる芸術品を作り、世界の秘密を探す人がいるのは、
ที่จะทำให้ทั่วทั้งเทวัตเกิดความรู้สึกร่วมกันได้ บางคนสำรวจความลับของโลกเพื่อป้องกันภัยพิบัติอันยากจะอธิบายที่กำลังคืบคลานเข้ามา
迫り来る名状しがたい災難を、自我は生命の意義のすべてではない。
ตัวตนที่ไม่ใช่ความหมายทั้งหมดของชีวิต แต่การกระทำแต่ละครั้งล้วนเป็นการสร้างตัวตนและโลกขึ้นมา
一つ一つの行動こそ、自我と家族や友人は、
ญาติและเพื่อนฝูงจะจดจำทุกการกระทำของพวกคุณไว้
あなたたちの行ったことを覚えているし、
คนแปลกหน้า ก็อาจจะได้รับประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของพวกคุณด้วยเช่นกัน
見知らぬ人だって、あなたたちだからこそ、
เพื่อการนี้
苦しみに耐えてでも、
มีผู้คนอีกมากมายที่ยังยืนกราน
新たな道を切り開こうとする人がたくさんいる。
ที่จะบุกเบิกเส้นทางใหม่ๆ แม้จะต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดก็ตาม
そしてあなたたちが同じ道を歩んだとき、
เมื่อพวกคุณก้าวสู่เส้นทางที่เหมือนกัน
それら究極の質問の答えが
คำตอบของ คำถามสุดท้ายเหล่านี้ก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น
少しずつ見えるようになる。
แล้วมันก็จะไม่สำคัญอีกต่อไป
だけど、
แต่หากพวกคุณคิดว่าชีวิตคือความว่างเปล่า
もしもあなたたちが生命を虚無だと思ってしまえば、
มันก็ค่อยๆเดินไปสู่ความว่างเปล่า
あなたたちには
เพราะคุณมีอิสระในการเลือกชีวิตวิถีชีวิตของตัวเองแต่ฐานะที่พระเจ้าฉันมีหน้าที่ต้องปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาก่อน
生き方を選ぶ自由がある。でも私は神として、先に、それでも
จะยอม
現実を捨ててまで美しき夢を抱くかどうかは、
ทอดทิ้งโลกความเป็นจริงเพื่อครอบครัวความฝันหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวทุกคนเองแล้วล่ะ
あなたたち自身の。nahida は本当にすごい
เธอเก่งมากเลยนะ ตอนอยู่ในความฝันขนาดฉันยังเถียงนักวิชาการคนนั้นไม่ค่อยออกเลย
な。無教にいた時、あの確証。彼は
เพราะเขาสามารถนำจุดอ่อนของมนุษย์มาใช้ประโยชน์ได้อย่างแยบยล
人間性の弱点を利用することに長けていたわ。
บางทีแม้แต่ตัวเขาก็ถลำลึกไปแล้วเหมือนกัน
おそらく、彼自身もあの無教には、
ความฝันนั้นมีความเย้ายวนใจที่ยากจะบรรยายออกมาเป็นคำพูด
言葉で言い表せないような誘惑があった。
มันงดงามจนทำให้คนเสพติด
病みつきになるほど甘く、
และคนทั่วไปก็ยากที่จะแยกแยะได้อย่างชัดเจน
常人ではめでも、
แต่ขอแค่ตื่นจากความฝันจะเมื่อไหร่ก็ไม่นับว่าสายเกินไปหรอก
目を覚ますことさえできれば、いつだって遅くはないわ。
เธอเองก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ
あら？
เอ๊ะ ทำไมจู่ถึงพูดแบบนี้ล่ะ
どうして急にそんなことを？
ที่จริงเธอก็รู้สึกร่วมกับคนอื่นได้ดีเหมือนกันนะ
そうだぞ。
ใช่เลย
お前は人間の感情がよくわから
แม้เธอจะบอกว่าตัวเองไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์แต่พวกเราก็มองเห็นความลังเลในสายตาของเธอนะ
ないって言ってたけど、お前のさっきの演説も
สิ่งที่เธอพูดเมื่อกี้ก็พูดด้วยจุดยืนของพวกเขา
あいつらの立場になって言ってたし、
เธอก็ทำมาด้วยดีได้ดีไม่เลยไม่ใช่หรือไง
よくできてたと思うぞ。ありがとう。
ขอบคุณพวกเธอนะ
この一件で
ตลอดที่ผ่านมาฉันได้ยินเรื่องราวโศกเศร้ามามากมาย
数多くの悲しい話を聞いて、
ภายใน
何度も心を揺さぶられたの。
ใจเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
被害を受けた人たちの行為が間違いだったとは言えないし、
การกระทำของผู้เสียหายไม่ถือว่าผิดหรอกและสิ่งที่พวกเขาต้องการก็ไม่มากเกินไปด้วย
彼らの望だから、
ดังนั้นตอนที่พวกเขาพยายามจะต่อต้านพวกเราเพื่อปกป้องความฝันไว้
彼らが私たちに対抗し、無教を守ろうとしたとき、
ฉันพอจะเข้าใจการตัดสินใจของพวกเขานะ
私には、でも、
แต่เมื่อเทียบความฝันและความรู้สึกของฉันกับความเจ็บปวดที่พวกเขาได้เผชิญหน้ากันมาแล้วนั้น
私の理解と感じたことは、彼らが本当に体験した苦しみに比べれば、
อาจจะไม่ถึง 1 ใน 100ด้วยซ้ำ
その100 分の1 を共感だなんて、
1 ใน 100 นั้น ที่ว่านี้ฉันไม่กล้าคิดว่า
私には到底思えないわ。
มันเป็นความรู้สึก มันเป็นความร่วมรู้สึกไปด้วยหรอกนะ
nahida は自分に対して厳しいな。
มาตรฐานของเธอในสูงจังเลยนะ มันก็ต้องใช่อยู่แล้วนะสิ
それだって教官に入るに決まってるだろ。
เธอมั่นใจกว่านี้หน่อยก็ได้นะ ก็ได้ก็ได้
わかった。
ออกมาเจอกับโลกภายนอกบ้างแบบนี้
やっぱり外に出てみると成長できるのね。感情と知識は全く違うもので、
ถึงจะเติบโตได้สินะ ความรู้สึกไม่เหมือนกับความรู้เลย
明晰な言葉でそれを描写することは
ฉันไม่สามารถใช้คำพูดอธิบายพวกมันได้อย่างชัดเจน
ベノに、
เบนูนิ
モセイスは、
หรือโมเสซิสบอกว่า
私が生離死別を経験したことがないと言っていたけど、
ฉันไม่เคยเจอ การเกิดแก่เจ็บตายมาก่อน แต่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่คอยเตือนฉันว่ามันไม่ใช่แบบนี้
私にはなんだか漠然と、そうじゃないよ。無境に入った時、
ตอนที่เข้าสู่ความฝัน ฉันรู้สึกว่าตัวเองจะถูกกระแสความอบอุ่นโอบล้อมไว้
どうしてかとても温かな熱流に、その温かさは、
มันอบอุ่นจนฉันรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้กลับสู่
まるで自分が生命の元素状態に帰り、
สถานะแรกเริ่มของชีวิต และไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลย
二度と目覚めた。
หรือว่าเธอจะมองเห็นบางอย่างเหมือนกันเหรอ
でも、再び目を開けた後、
แต่พอฉันลืมตาขึ้นมา ฉันก็รู้สึก
その感覚は消え、
ความรู้สึกแบบนั้นก็หายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยสักนิด
何の痕跡も残っていん。例えるなら、
ถ้ายกตัวอย่างแล้วก็มันเหมือนกับลายมือบนกระดาษขาวที่ถูกลบออกไปแล้ว
白紙の上に書かれた字を消すようなもので、字は見えないけど、
ฉันมองไม่เห็น
薄いへこみだけは見える状態ね。
ตัวหนังสือแต่ก็ยังสามารถมองเห็นรอยกดจางๆที่หลงเหลืออยู่
あの無境を経験した後、
หลังจากความฝันครั้งนี้ ฉันก็คิดตกไม่ว่าจะ
さらにはっきりと分かったわ。
ว่ากระแสอุ่นๆนั้นจะหมายถึงอะไร
あの熱流が何を意味、ただ確かなのは、
มันไม่สำคัญหรอก สิ่งฉันแน่ใจได้ก็คือพลังอุ่นนั้นเคยประคับประคองพยุงให้ฉันเดินทางมาถึงทุกวันนี้
私はかつてその温かな力によって支えられ、その温かさがどこから来るかに過度にこだわるのは
แต่ถ้าฉันไม่สนใจความเป็นมามันมากเกินไป ก็ทำให้การให้ความ
本末転倒というものよ。
สำคัญผิดจุด
さっき民たちに
เมื่อกี้พูดกับทุกคนอย่างมีอุดมการณ์ไปตั้งมากมายสุดท้ายแล้วตัวเองกลับทำไม่ได้
あれだけ多くの理想を語っておきながら、結局は自分もできないだなんて、
แบบนี้มันขายหน้าแย่เลยนะ
そんなの面目丸つぶれ。
ท่านหญิงหรือคนเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ได้ใช้การกระทำของเธอสร้าง nahida ขึ้นมาแล้ว แม้โลกจะลืมเลือนเธอไปแล้ว แต่ความคิดและปณิธานของ nahida เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าเธอเคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้จริงๆ แทนที่จะพูดความจริงออกไป ฉันคงเคารพความคิดของพวกเธอมากกว่านะ
どうしたんだ？
เป็นอะไรไปเหรอ
急に暗い表情になって。
ทำไมจู่ถึงทำสีหน้าหนักใจแบบนี้ล่ะ
何度も何かを言いたげだったけど、
เห็นเธอทำหน้าเหมือนจะมีอะไรจะพูดอยู่หลายที มีเรื่องอะไรจะบอกฉันเหรอ
私に伝えたいことでもあるの？
ฉันลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไรนะ
<laughs> そう。
งั้นเหรอ
なら、
ในเมื่อเราเพิ่งตื่นกัน
目を覚ましたのだし、
งานมายืดเส้นยืดสายกันหน่อยสักหน่อยเถอะ
体を伸ばしましょう。新たな一日が始まるわ。
วันใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ อรุณเบิกฟ้า